เฮ้ยติดพิษเพื่อนๆ อ้าวเอ้ยขี้โอ้โหได้ฮิวขึ้นมาโอ้ยเกือบตาย โอ้ยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะทำการ Review monster ที่หาได้ง่ายมากนะ เป็น monster 3 ดาวแท้ที่เก่ง ถ้าเกิดเพื่อนๆหยิบตัวนี้ถูกตาเนี่ยรับรองว่าชนะอย่างแน่นอนนะครับ ตัวนั้นก็คือตัวของแมวมืดนะ เป็น monster Awake 2ธาตุมืด 3 ดาวแท้ที่เก่งมากๆเลยนะครับ skill ที่ 1 ครับ ตัวของแมวมืดจะทำการโจมตีศัตรู 1 ครั้ง มีโอกาส 50% ที่ทำให้ศัตรูมึนงง แล้วก็ฟื้นฟู HP ของตนเองเท่ากับ 20% ของความเสียหายที่ทำได้ นี่ ต่อไป skill ที่ 2 ฮะ แมวมืดจะทำการโจมตีศัตรู 2 ครั้งเพื่อสร้างความเสียหาย แล้วก็ดูดซับเกจ 25% แต่เท่าที่ผม test มาเหมือนกับเป็นการลดเกจนะ ลดเกจ 25% ในแต่ละครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นการดูดเกจยังไงผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะ เท่าที่ผม test มาเหมือนกับเป็นการลดเกจนะ ต่อไปเป็น skill ที่ 3 ครับนะ เป็น passive skill นะครับ ซึ่งเป็น Highlight ของเจ้าตัวแมวมืดเลย หากถูกโจมตีติด critical เกจโจมตีของแมวมืดจะเพิ่มขึ้น 40% และจะโจมตีสวนกลับแบบ critical ใส่ผู้ที่โจมตีมัน ตนเนี่ยจะไม่สามารถตายจากการโดนโจมตีที่ติด critical ได้ พูดง่ายๆว่าตัวนี้เนี่ยใครตี cri ใส่มันมันจะโต้กลับ แล้วก็มันเนี่ยจะไม่มีทางตายจากการโจมตีที่ติด critical เก่งมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดเราหยิบถูกตาเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นแมวอมตะเลยนะ ต่อไปเป็นตัวของ Leader Skill นะครับ แมวมืดเนี่ยจะทำการเพิ่มพลังป้องกันให้พรรคพวกในเนื้อหาของกิลถึง 21% ด้วยกัน โอ้โห มาถึงในส่วนของ rune กันบ้างนะ ตัวแมวมืดเนี่ยนิยมใส่เป็น rune ดูดเลือดเป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็เซตรองเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆทำตัวของ cri rate ไม่ไหวอาจจะใส่เป็นเซตรอง cri rate ได้นะครับ แต่ว่าตัวของผมเนี่ยผมใส่เซตรองเป็นตัวของ Nemesis 246 ใส่เป็นตัวของ Attack Cri Damage Attack แฟกซ้ายผมใส่เป็น Artifact เกี่ยวกับ ความเสียหายที่ทำได้จากการโจมตีโต้กลับ ข้างขวาก็เช่นกันฮะเป็น damage ที่ทำได้จากการโจมตีโต้กลับ ข้างขวาเนี่ยผมแนะนำเปลี่ยนได้นะ เป็น flag พวก cri skill 1 cri skill 2ก็ได้นะครับนะ จะดีกว่าอันนี้นะ อันนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนเลย แล้วก็ status คร่าวๆผมทำเลือดบวกหลังได้ประมาณ 9,000 เลือดไม่ต้องสนใจนะฮะ เราสนใจแค่ Attack ทำ Attack บวกหลังให้ได้เยอะๆ แล้วก็ cri rate สำคัญอยู่ที่ 100 นะ แม่นยำก็มีบ้างก็ได้นะครับนะ นี่คือ status ตัวอย่างคร่าวๆของตัวแมวมืด ถ้าเกิดเพื่อนเอาไปใช้ ก็น่าจะใช้ได้งานใช้ก็จะใช้งานได้ดีเลยนะครับ นี่คือ status ตัวอย่างไปลอกกันได้เลย มาถึงในส่วนของ replay ตัวอย่างแรกนะครับ ทีมที่ใช้แมวมืดจะเป็นฝั่งซ้ายมือเป็นทีมรับที่ต้องเจอกับฝั่งศัตรูที่ตี critical เยอะนะ ผมมองว่า DK มืดตี critical 100%ฮะ แล้วก็คิมิล่ามืดก็ต้องตี cri 100%เพราะว่า passive skill ยิ่งตี cri ก็จะได้ยิ่งตีต่อนะครับ ส่วนตัวของทันจิโร่แสงเนี่ยอาจจะทำเป็นตัวของ damage แล้วก็น่าจะมี critical ส่วนมองน้ำ skill 1การันตี cri ฮะ มีแค่ skill 3ที่ใช้ได้ ไม่บ่อยเพราะว่ามี cooldown skill นั่นเอง เขาก็เลยหยิบมาเป็นตัวของแมวมืดนะครับ ดูซิว่าในเกมนี้ แมวมืดจะได้แบกหรือเปล่านะ skill 3ไปก่อนฮะ คิเมล่าพยายามเก็บตัวของ โอ้ เก็บตัวของดีเคน้ำนะฮะ แล้วก็ฝั่งของแมวมืดก็พยายามเจาะไปที่ตัวของ คิเมล่าแล้วก็เก็บคิเมล่าไปฮะ อุ้ยเก็บไม่ได้ <laughs> rune ก็อาจจะแรงไม่พอนะเพื่อนนะ แต่ว่าดูเหมือนจะพยายามรักษาชีวิตคิเมล่าไว้นะฮะในตัวของชันดรา ตอนนี้ดีเคน้ำก็แตกไปแล้วฮะ รับดาบฮะ แล้วก็ตีปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทันจิโร่ skill โอ้โห อลังการมากฮะ ได้แค่อลังการนั่นแหละฮะ <laughs> ตอนนี้เหมือนคิเมล่าจะไม่ค่อยรอดแล้วนะครับ คิเมล่าได้ตี1ครั้งฮะ ก็เก็บคิเมล่าไปได้ฮะ กับสู่ดูดลงน้ำเต้าไปฮะ เหมือนจะติดแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะไม่รอดแล้วนะ ตีฮิวอ่อนๆ stun อ๋อ stun ไม่ได้ฮะ ทันจิโร่ skill 2โอ้โห ครึ่งหลอด โอ้โห skill 2ฮิวขึ้นมาครับ ผมว่าเขาต้องฆ่าตัวของชันด้าก่อนหรือเปล่าฮะ ถ้าฆ่าชันด้าได้ก็น่าจะสบาย ชันด้ามี skill 3ที่อาจจะไม่ cri เก็บทันจิโร่ไปฮะ เราต้องฆ่าชันด้าครับ ชันด้ามี skill 3ที่ cri ไม่ได้นะฮะ โอ้โห เรียบร้อยฮะ อันนี้ชนะแล้วครับ ดีเคมืดส่วนใหญ่จะคีร้อยฮะ <laughs> นี่โหเรียบร้อยฮะ ติดแมวมืดนะเพื่อนนะหยิบไม่ได้ดีฮะ คนเวียดนามคนนี้หยิบไม่ได้ดีเลยครับผม ในส่วนต่อไปเป็น replay ตัวอย่างที่2นะครับ คนนี้เนี่ยเขาจะหยิบแมวมืดมาแก้ทีมศาสตร์นะ เพื่อนๆสังเกตได้ว่าฝั่งศัตรูเป็นตัวของ buff ดาบนะ buff ดาบมันก็มี skill หนักๆ skill ศาสตร์อย่างตัวของริวแสง ตัวของวาคิรีมืดแล้วก็ฟีนิกซ์แสงนะครับ ดูซิว่าแมวมืดในเกมนี้จะได้โชว์บทบาทที่ได้รับหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่รอดจากการโดนโจมตี critical นะ เพราะว่าเราคาดหวังว่าฝั่งตรงข้ามจะตี critical เกือบทุกตัวนะครับ โอ้โห เป็นมอนไฮโซมากฮะ ขาวดำขาวดำนะครับผมนะ ต่างฝ่ายต่างแบนออกไปฮะ รับดาบครับผมนะ ตูม ตูมโอ้โหรอดไป2ฮะคาซันด้าแทงริวไปฮะ แมวพยายามเก็บตัวของฟีนิกซ์ฮะ ฟีนิกซ์ตายไปฮะโอ้โหผมว่าชนะแล้วฮะ ปับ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 โอ้มีดอกหนึ่งฮะคีเอ๊ะมีดอกหนึ่งฮะไม่คีพูดผิดนะ นี่ก็ชนะไปเรียบร้อยฮะเป็นไงเพื่อนแมวมืดไม่ตายนะแถมมีเกรดเด้งขึ้นแล้วก็ได้ทำการสวนกลับนะ ผมมองว่า damage มาจากแมวมืดก็เยอะนะครับนะในตานี้ เป็นการหยิบ มาแก้ได้ดีพอสมควรเลย ต่อไปเป็น replay ตัวอย่างที่3นะครับรอบนี้เนี่ยตัวของแมวมืดก็มาเจอกับทีมศาสตร์เหมือนเดิมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมีตัวของวาคิรีไฟที่สามารถชุบชีวิตได้แล้วก็ฝั่งเราก็มีตัวของนานะนะครับที่เป็นตัวสามารถเก็บวิญญาณเก็บ soul ชุบชีวิตได้ด้วยเช่นกันนะดูซิว่าเกมนี้เนี่ยเราจะได้เปรียบอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตัวของ คาร์ลอสเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าคาร์ลอสเขาทำคริร้อยหรือเปล่าแต่เท่าที่ผมเคยเจอมามันก็มีตีไม่คริบ้างนะครับอาจจะเป็นคริ85ก็ได้นะครับนะตัวของคาร์ลอส ส่วน ตัวของพอตโตสไม่ใช่สินะเรียกว่าอะไรเนี่ยโพไซดอนมืดเนี่ยส่วนใหญ่จะคริร้อยฮะนะ เปิดกรอบไปที่ไบสันฮะ ตูมโอเคโดนแมวโต้กลับไป1ครั้งฮะแล้วก็ตีไปฮะ ตัวเนี้ยขี้อยู่แล้วฮะ แต่ว่าไม่โดนพิษนะครับโชคดีนะเพื่อนนะแมวไม่โดนพิษนะ เก็บงานไปฮะ ดูดลงน้ำเต้าไปครับผม ชูขึ้นมาฮะ ตีธรรมดาอุ้ยโอ้โหโอ้โหปั๊บปั๊บ ดูซิว่าแมวจะแบกได้หรือเปล่าฮะตอนนี้เก็บตัวของฟีนิกซ์ไปได้ฮะ เปิดเกราะแตกฮะด้วยนานะ ดูจังหวะนี้ฮะ ดู damage แมวเพื่อนแต่สันเอ้ยไม่ชี้ด้วยแมวทำ rune ให้ดีๆฮะเฮ้ยติดพิษเพื่อนๆ อ้าวเอ้ยขี้โอ้โหได้ฮิวขึ้นมาโอ้ยเกือบตาย โอ้ย เกือบตายก็ดู โชคดีที่วาคิรี่ไฟมันตีขี้ถ้าไม่ขี้นี่แพ้ไปแล้วฮะ โอ้โหวาคิรี่ไฟน่าจะเป็น damage ด้วยฮะเพราะว่ามันตีแล้วติดคริ โอ้เกือบแตกนะเพื่อนนะเมื่อกี้มันโดนพิษแล้วนะครับนะ มันโดนพิษแล้วตัวแมวอะโดนพิษจาก skill 3ของโพไซดอนมืดนะ แล้วก็ตอนวาคิรี่ไฟเข้า turn มันดัน critical แมวก็เลยได้สวนกลับดูดเลือดวิดเลือดกลับมาได้นะฮะ ถือว่ามีดวงอยู่นะครับนะ คนนี้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการ Review ตัวของแมวมืดเป็น monster 3 ดาว Awake 2ธาตุมืดนะโอ้โหตัวนี้เนี่ยสารพัดประโยชน์มากๆถ้าเกิดเพื่อนๆเล่น RTA แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเอา monster ที่ตี cri มาเยอะๆเพื่อนๆหยิบแมวมืดเข้าไปเนี่ยโอ้โหเขาอยากจะร้องไห้นะเพื่อนนะเพราะว่าเขาฆ่าไม่ได้ <laughs> ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับคนสวยนะเธอชื่ออะไร อยากรู้จักมานานให้เดินผ่านไปคงจะไม่รู้ จ เข้าไปทักเธอตอนนี้ คงไม่ดีคงไม่ดีใครจะมองว่าเราจะชู้เกินไปหรือเปล่า ก็เพียงแต่จ้องมองกันละลาย อยากได้เป็นเจ้าของต้องทำยังไง แต่